สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดนะครับ แนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับหน่วยล่างสูตรที่ 5 นะครับผมแนวทางย้อนหลัง 10 งวด ดูไปพร้อมกันนะครับ สูตรในการคำนวณร้อยครั้งที่ 4 หน่วยครั้งที่ 4 บวก 3 คงที่นะครับผมร้อยครั้งที่ 4 หน่วยครั้งที่ 4 บวก 3 คงที่นะครับ 30 ธันวานะครับผม 7 3 เป็น 10 บวก 5 เป็น 15 ได้ 5 เป็นเลขดับออก 1 9 หลักหน่วยเป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 5 5 ดับ 5 ไม่มานะครับ 17 มกราครับผม 3 1 เป็น 4 4 บวก 3 เป็น 7 ได้ 7 เป็นเลขดับออก 1 5 หลักหน่วยเป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 7 7 ดับ 7 ไม่มา 1 กุมภาครับ 5 6 เป็น 11 เอา 1 บวก 3 เป็น 4 ได้ 4 เป็นเลขดับออก 9 7 หลักหน่วยเป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มานะครับ วันที่ 16 กุมภาครับผม 6 1 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 10 ได้ 0 เป็นเลขดับออก 3 9 หลักหน่วยเป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มานะครับผม วันที่ 1 มีนาครับผม 7 3 เป็น 10 บวก 8 เป็น 18 ได้ 8 เป็นเลขดับออก 7 3 หลักหน่วยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มา 16 มีนาครับผม 8 6 เป็น 14 เอา 4 บวก 3 เป็น 7 ได้ 7 เป็นเลขดับออก 1 9 หลักหน่วยเป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 7 7 ดับ 7 ไม่มานะครับ 1 เมษาครับผม 2 6 8 นะครับ บวก 3 เป็น 11 ได้ 1 เป็นเลขดับออก 0 5 หลักหน่วยเป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับ วันที่ 16 เมษา7 3 เป็น 10 บวก 5 เป็น 15 ได้ 5 เป็นเลขดับออก 5 6 หลักหน่วยเป็นเลข 6 เลขดับเป็นเลข 5 5 ดับ 5 ไม่มา 2 พฤษภาครับผม 2 4 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 ได้ 9 เป็นเลขดับออก 1 8 หลักหน่วยเป็นเลข 8 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มา แล้วก็วันที่ 16 พฤษภาครับ 1 9 เป็น 10 บวก 3 เป็น 13 ได้ 3 เป็นเลขดับนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ